สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวก็พามาดูบอนสีเทพๆบ้านพี่อัศดาวุฒินะคะ พี่อัศดาวุฒิแนะนำเลยจ้า
ครับ อันนี้เป็นองคุลิมานะครับ ไม้โบราณครับ
ค่ะ
ครับ เปิดอยู่ที่พันเก้านะครับผม
จ้า
ครับ อันนี้เป็นไม้นามกระเบนแดงนะครับผม
จ้า
เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นไอ ศิลาหุ้มทองครับผม อันนี้ใบนี้จะมีชมพูนะครับผม
อืมเท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้เปิดอยู่ที่สามพันห้าครับ ไซส์ตั้งแม่แล้วครับครับสวยนะครับผม
จ้านี่นะคะสวยๆนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะ
ครับ และไม่ ไม้ เอ่อบอลกราบครับผมของอาจารย์ปอนะครับผมเอ่อเปิดอยู่ที่พันสองครับ ใบกำมะหยี่เลยครับ ใบกลมครับผม
จ้า
ครับผม แดงกำมะหยี่นะครับ
สวยๆนะคะท่านผู้ชมมีกาบนะคะนี่ป้าแมวให้เห็นดูข้างล่างเนาะ
ครับสวยครับผม ครับ ป้ายทุกใบนะครับ ป้าย
จ้า
ป้ายสวยเลยอันนี้เป็นเอ่อศิลาศิลาเพชรนะครับผม ศิลาเพชร อันนี้ก็เปิดอยู่ที่ฟอร์มนี้ไซส์ตั้งแม่เปิดอยู่ที่ พันห้าครับผม
จ้า
อันนี้เป็นวังแดงครับผม วังแดง วังแดงเปิดอยู่ที่ พันเดียวครับผม ไซส์ตั้งแม่ทั้งคู่ครับ อันนี้เป็นทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์ไซส์นี้ครับ
เหลือต้นเดียวแล้ว
เหลือต้นเดียวแล้วครับผม เปิดอยู่ที่พันแปดร้อยบาทครับผม
จ้า
กลาโหมนะครับผม ใครอยากได้ไปต่อยอดนะครับผมกลาโหมสาย
ค่ะ
dark ตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ที่พันห้านะครับผม
จ้า
ครับ อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรครับ
ค่ะ
เอ่อ เปิดอยู่ที่สี่พันห้าครับผม ครับ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองครับ ทางสวนแบ่งมาให้นะครับ อันนี้ก็มาลุ้นป้ายกันหน่อยนะครับ ก็เปิดอยู่ที่พันห้าครับผม มณีล้อมเพชรอีกอีกอีกต้นนะครับผม เปิดอยู่ที่สามพันห้าครับผมสายนี้ครับ อันนี้เป็นทิพวารีครับผม เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ นี่เป็นท่าบางแก้วครับผม ท่าบางแก้วหน้านี้นะครับผม เปิดอยู่ที่ อืมสองพันห้า
เซลเลย
เซลล์สองพันห้าครับผม อันนี้เป็นไม้โบราณครับผม ไม้ป้ายนะครับผม เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ เป็นออกศึกป้ายนะครับผม หายากหน่อยนะครับ ป้ายสามใบติดแล้วครับผม เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับ
ไม่แพงเลยค่ะ
อันนี้เป็นนพเก้าครับผม นพเก้ายังลุ้นลุ้นป้ายหน่อยนะครับ เปิดอยู่ที่สามร้อยครับผม อันนี้เป็นสุดปรารถนาครับ สุดปรารถนาเปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับผม กัดสีแล้วครับ อันนี้เป็นตับเดือนของเดือนเอ่อธันวาครับผม ป้ายครับ แปลกนะครับรุ่นนี้ตัวนี้เอ่อใบนี้ป้ายครับ ป้ายสวยครับผม เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับ เป็นกระบี่ครับผมจากจังหวัดกระบี่ กระบี่เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับ ฟอร์มใหญ่แล้วครับผม อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ มาในนามมหาเศรษฐีครับผมบนป้ายนะครับ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยครับผม อันนี้เป็น มงคลปฐมนะครับผมลุ้นป้ายครับผม อันนี้หลอดนี้น่าจะเก่งครับ น่าจะป้ายครับผม เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยครับผม เป็น อ่าเพชรเมืองนนท์ครับผมเพชรเมืองเออเพชรเมืองนนท์ครับต้นต้นนี้เป็นเพชรเมืองนนท์ครับผมแม่ป้ายสวยมากครับผมแต่ตอนนี้เขายังป้ายเรือเรืออยู่ครับผมผมปล่อยให้อยู่ที่พันสองครับผม
เพชรเพชรตะวันโชค
อันนี้เป็น
นางฟ้า
นางฟ้าจำแรงครับผมเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทครับ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะครับเปิดอยู่ที่สองพันเก้าร้อยครับผมหลอดใหม่มาอีกแล้วครับผม อันนี้เป็นเอ่ออะไรมาในนาม ของไอ้สุรพลนะครับผมสุรพลตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับผม อ่าอันนี้เป็น ไม้ด่างครับผม ครับใครสนใจครับสามร้อยห้าสิบครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับไม้ด่างครับสามร้อยห้าสิบครับผม อันนี้เป็นชิ้นผ่าของเมืองเกาะเกร็ดครับผม เอ่อเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยครับผมมีป้ายมีอะไรแล้วครับผม อันนี้เป็นพริกกับเกลือนะครับพริกกับเกลือฟอร์มนี้ผมเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทครับผม เอ่อเทพอัศราครับผมก็เปิดอยู่ที่เก้าร้อยครับต้นนี้ครับผม แล้วเทพอัศราป้ายทุกใบต้นนี้ป้ายวาวากิวเลยนะครับผม ป้ายทุกใบครับเปิดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม เมืองเกาะเกร็ดครับผมเป็นเจนสองครับรับมานะครับผมต้นนี้ครับหลอดใหม่ป้ายครับผมน่าจะป้ายสวยมากครับผมหลอดใหม่ครับของเขานะครับ เปิดอยู่ที่ สามพัน บาทครับผมบางใหญ่นะครับผมครับเปิดอยู่ที่ต้นละ สองร้อยบาทแล้วกันนะครับฟอร์มขนาดนี้ครับเดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ
ใหญ่บึกๆเลยเนาะใหญ่บึกๆเลยเนาะ
ใหญ่บึกๆเลยครับผม อันนี้อ่า อันนี้ให้ร้อยห้าสิบครับผม ครับดูนะครับ
ทุกกอเนาะสวยมากเลย
อืม ครับผมเปลี่ยนกระถางให้อย่างดีเลยครับผม
จ้ะ
ครับ ไม้ไม้เมล็ดนะครับต้นนี้เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทครับผม อันนี้เป็นมงคลปฐมครับลุ้นด่างนะครับเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผม อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับอันนี้มีมีติดด่างนะครับผมติดด่าง น่าจะโอเคครับผมเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผมเป็นเป็นไม้ชิ้นผ่าครับ อันนี้เป็น นารีบูรพานะครับมีสองไซส์นะครับนารีบูรพาไซส์นี้ผมเปิดอยู่ที่ เก้าร้อยครับผม นารีบูรพานี้เปิดอยู่ที่ พันห้าร้อยครับผม
สุนทรภู่
สุนทรภู่ครับผมสุนทรภู่เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อ่าเป็นอันนี้นำโชคนะครับนำโชคหลอดใหม่น่าจะเก่งครับผมเป็นบนป้ายครับอันนี้ครับผมเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับผม อันนี้เป็นเดือนพฤษภานะครับผมเดือนพฤษภาไซส์ใหญ่แล้วครับผมให้เจ็ดร้อยครับผม อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรเขียวนะครับผมหายากหน่อยครับเปิดอยู่ที่พันห้าครับผม อันนี้เป็น ท่าบางแก้วครับผมเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับเหลือสองต้นแล้วนะครับไม้เมล็ดครับผม เพชรพันล้านสามร้อยครับให้เลยครับเซลล์ให้เลยครับอันนี้เปิดอยู่ที่ ต้นละ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบนะครับผม
กวนอ
อ่ามีสามกวนอูนะครับมีสามกระถางฟอร์มใหญ่
ู ค่ะแล้วไก่เท่าไหร่คะไก่เนี่ย
ๆไก่นี้ไก่แก้วตัวงามเปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบต่อต้นนะครับผมเหลือสามกระถางครับผม
ครับผม อ้าวมา
อ่านี่ครับผมเป็นรัตนสินนะครับผมเปิดอยู่ที่เก้าร้อยครับผมตัวนี้สวยครับผม อันนี้เป็น เอ่อทศกัณฐ์นะครับผมทศกัณฐ์ไซส์นี้เปิดอยู่ที่ แปดร้อยบาทแล้วครับ อันนี้เป็นองคุลิมานเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผมไซส์นี้ขอมแดงครับพญาขอมแดงเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อ่า ชายชนแผงนะครับผมชายชนแผงหรือไอ้พระพระปางโบยภัยนะครับเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทครับผม เศรษฐีมีทรัพย์ครับผมเปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ
หนุมานพระพา
อ่าหนุมานหนุมานขัดสมาธิต้นนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ
จ้า
เข้าเฝ้าตัวนี้เปิดอยู่ที่ ไม่ใช่เข้าเฝ้านะอมพระพา
ตัวนี้คาตมาโอพพา
อมพระพานี่เปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อันนี้ออกศึกครับผมสี่ร้อยห้าสิบครับกัดสีแล้วครับ
จ้า จ้า
อันนี้เป็นข้าวเฝ้านะครับสี่ร้อยบาทครับผม
จ้า จ้า
ทุกต้นมีหูหมดเลยครับหู
ค่ะ
อันนี้เป็นดาบขุนแผนดาบโบราณนะครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อันนี้เป็นไอ้
กุมภกัน
กลุ่มประกันนะครับกลุ่มประกันต้นนี้เปิดอยู่ที่ สามร้อยบาทครับผม อ่าอันนี้สุดปรารถนานะครับสุดปรารถนาเปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับผมกัดสีแล้วอันนั้นเป็น
เท่าไหร่จ้า
หนุมานเอ่อเผากรุงครับผมมาในนามนะครับเปิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับ
จ้า
ครับวังทองครับผมวังทองเปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับ
จ้า
ไอ แดงสุริยนต์ อ่าแดงสุริยนต์ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมเปิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับ
บินสุดท้าย
อันนี้เป็นพระนารายณ์นะครับผมพระนารายณ์เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
จ้าเลย
ชาติช้าครับ
จ้า
เอาไปเจ็ดสิบบาทครับ
จ้า
ชายชนครับชายชนลุ้นป้ายนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับ
จ้า จ้า ค่ะนี่นะคะลูกไม้พี่พร
ครับผมบอลกาบต้นนี้เอาไปสองร้อยบาทครับผม
จ้า
ครับกาบเขียวเถงกาบกาบเขียว
ครับเขียวๆสวยๆนะคะลูกไม้ก็เดี๋ยวป้าแมวจะทิ้งเบอร์ของพี่อัศดาวุฒิไว้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมวันนี้พี่อัศดาวุฒิพามาดูต้นไม้บอนเทพแล้วก็มีถูกแล้วก็มีแพงแต่ว่าราคาต่อรองกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
เออ ครับผม ครับ